สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายก็มาเข้าสวนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บผลผลิตในสวนของเราค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่าย ถ่ายให้เห็นก่อนแม่ยืนบังนะคะ ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ขยับนิดนึง วันนี้เราจะเริ่มต้นที่มะเขือยาวนะคะ ผลผลิตของเราค่ะทุกคนนี่เลย ลูกยาวๆเลยค่ะ มะเขือยาวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้แม่เก็บนะคะ ลูกเล็กๆเขาก็มีนะคะ ยังอ่อนอยู่ เราก็จะเก็บเฉพาะลูกที่แบบพอกินแล้วนะคะ นี่ อย่างลูกนี้ได้เลย ลูกนี้ยังนะคะอันนี้ได้เหรอ
นี่นี่ก็ได้ได้ได้ อืม
อ่ะ แล้วก็ลูกข้างล่างนั้นยังเนาะ นี่แหละค่ะ
ข้างล่างยังมีเก็บมะเขือเปราะเก็บ
แล้วก็
เก็บบวบอีกอันนึง
มี บวบด้วยนะคะทุกคน บวบยาวเลยนะคะ แล้วตรงสวยด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ ตรงสวยเลย
มีมะเขือเปราะอีก
มะเขือเปราะค่ะ แม้ว่าต้นเขาจะโทรมนะ แต่ว่าออกลูกให้เราได้เก็บตลอดเลยแม่นี่
กิโล
ทางนี้ แม้ว่าต้นอาจจะดูโทรมหน่อยนะคะ แต่ว่าผลผลิตมีตลอดค่ะ นั่นล่างๆ แม่ต้องนั่งลงเพราะว่า เนี่ยใบเขาบังนี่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 เอ
จ้ะ
อ นั่นน่ะใบบังอยู่ อีกอันหนึ่งอืม เนี่ยค่ะ ได้เก็บกินตลอดนะคะ มะเขือน่ะ
เอาตะกร้ามานี่มา
อ่ะ เอาตะกร้าให้แม่ก่อน ชึบ นะคะ เมื่อกี้ยังเห็นอีกลูกหนึ่งไปไหนแล้ว
นี่ นี่นี่อยู่นี่เอง
อ่าอ่าอ่า ทางนู้นด้วยนุ่น ใบเขาบังแม่นู่น กิ่งล่างสุด กิ่งล่าง อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ ชึบ นี่อ่ะ นี่มะเขือเปราะต้นเดียวนะ ได้หลายลูกเลยค่ะ หกเจ็ดลูกนะ ต้องเปิดดูตามล่างๆนะคะ ข้อดีของต้นมะเขือเปราะนะคะ ทุกคนคืออะไรเนี่ย ต่ายจะถ่ายให้ดูเลยนะคะว่า ต้นมะเขือเปราะต้นนี้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ แม่ก็กำลังเก็บผลผลิตอื่นๆนะคะ ในระหว่างนี้ต่ายจะบอกเลยนะคะว่าข้อดีของมะเขือเปราะคืออะไร เราจะเห็นว่ากิ่งนี้โทรมมากนะคะ กิ่งนี้โทรมมีปัญหา อันนี้ก็คือโทรมมีปัญหา แต่ข้อดีของเขานะคะ คือต้นมะเขือเนี่ย เขามักจะแตกยอดใหม่ๆมาเสมอค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งหลักนะ คือแนวนอนแบบนี้คือกิ่งหลัก แล้วก็เขาก็จะแตกยอดแทงยอดออกมา แทงยอดออกมาเนี่ยแบบนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าได้เกิดใหม่อยู่ตลอดอะต้นมะเขือเปราะเขาก็เลยมีอายุที่ยืนยาวนานค่ะ แต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงด้วยนะคะ ถ้าเราบำรุงเขาดีเขาจะแตกยอดใหม่ๆแบบเนี้ยมาเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นนั้นนะคะ หรือทางนู้นนะคะ เขาจะแตกยอดใหม่ออกมาตลอดเลยนะคะ กิ่งเก่าๆเขาก็เก่าแก่ไป ยอดใหม่ๆ กิ่งใหม่ๆ เขาก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับมะเขือนะคะ นี่ผลผลิตที่เราได้นะคะ
ก่อน
ตรงไหนอีกแม่ อ่ะ มองเห็นมาจากระยะไกลนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างต้นนี้เหมือนกัน กิ่งเก่าๆ โทรมๆนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมียอดใหม่ๆ แตกออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะให้ดูนะคะ นี่เป็นพัฒนาการของต้นบวบนะคะ ในรางนี้ที่ปลูกไว้ ทางนั้นก็จะเป็นมะระนะคะ นะคะ มะระ อ่า แม่กำลังเก็บมะเขือที่ต้นนั้นอยู่นะคะ แม่จะเก็บผักปลังไปด้วยหรือเปล่า อ่า ต่อมานะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะตัดผักปลังไปด้วยนี่ค่ะ เอายอดของผักปลังนะคะ พอเขาเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยค่ะ เนี่ยพวกเนี้ยกินได้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตมาใหม่ค่ะ เป็นชุดใหม่ของเขาไป เนี่ยตรงนี้ เอาหมดเลยใช่ไหมแม่ ตรงนี้ก็ด้วยใช่ไหม
ทั้งหมดนั่นแหละ
นู่นมีทางนู้นด้วยใบใหญ่เชียว อืม
ทั้งหมดทางนี้ด้วย
อืม
หลายกระถาง
อ่า เดี๋ยวให้แม่เก็บทางนี้ ตัดยอดยอดเขามา มาส่งมาให้ต่ายก็ได้ ใส่ตะกร้าให้ ผักปลัง เอาไปกินกับน้ำพริกก็อร่อยค่ะ เอาไปผัดก็อร่อยค่ะทุกคน ดี โห ใบใหญ่เลยนะคะ แม่ตัดมาจากทางโน้นนะคะ เนี่ย เอาไปต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะ เวลาทานก็จะลื่นๆนะคะ ชอบมาก นี่ยอดยอดตัดไม่รู้จะกี่รอบแล้วอะ ผักปลัง บ่อยมากๆค่ะ อ่า ทางนี้ วัชพืชก็เกิดดีดีเนาะ นี่แต่ดึงวัชพืชออกนะคะ วัชพืชก็มารบกวนตลอด หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละ วัชพืชถ้าเราปลูกผักกินเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องเจออยู่แล้วเนาะ อันนี้เอาไหมอ่ะ อ่า พอแล้วแหละตรงนี้
ไปที่อื่นอีก
ได้เยอะแยะเลยค่ะทุกคน เนี่ยเข้าสวนเก็บผัก เพียบเลยนะคะ อ่าไซมา ปลูกผักกินเองนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ผักปลังที่แค่โยนโยนนะคะ เริ่มต้นจากที่แบบโยนโยนกิ่งเข้าไปเขาก็เกิดง่ายมากนะคะ ที่ต่ายได้อัปเดตให้ฟังเนาะอืม เอาเท่านั้นก่อนก็ได้
มันแตกยอด
อืม แล้วเนี่ยก็เขาก็กำลังจะแตกยอดออกมาอีกนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพอโดนตัดไปเดี๋ยวไม่นานค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดออกมาอีก นี่ต้นมะเขือนะคะ เนี่ยจะให้ดูว่ายอดใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะแทงออกมาอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะทุกคน ต้นมะเขือ เอาละค่ะ ผลผลิตของเราในวันนี้ อ่ะแม่ถือตะกร้าหน่อย ผลผลิตของเรานะคะ เต็มตะกร้าเลย เยอะกับผักปลังนะคะ ก็จะมีทั้งมะเขือยาว มะเขือเปราะแล้วก็ผักปลังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ